สุรเดชจี้ยกเลิก MOU43-44 ซัดรัฐบาลหมดสิทธิ์บริหาร วอนยุบสภาพรรคร่วมถอนตัว นายสุรเดช ยะสวัสดิ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พปชร ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงมีความรุนแรงต่อเนื่องว่า ในนามส่วนตัวตนเห็นว่าเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ รัฐบาลก็ควรจะใช้โอกาสนี้ ยกเลิก MOU43 และ MOU44 นอกจากนี้ต้องยืนยันแผนที่ 1 ต่อ 50,000 ไม่ใช่ 1 ต่อ 200,000 ตามที่กัมพูชายืนยัน ซึ่งการที่กัมพูชาต้องการจะใช้แผนที่ 1 ต่อ 200,000 ก็เพราะว่าเราจะมองไม่ออกว่าเขตแนวชายแดนของเราในอดีตอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเป็นแผนที่ 1 ต่อ 50,000 เราจะเห็นพื้นที่ของเราชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย หรือแม้แต่เสียมเรียบ พระตะบอง เป็นพื้นที่เก่าของไทย ถ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แต่ถ้าพิสูจน์แล้วว่าใช่ ทางกัมพูชาก็ต้องคืนกลับมาเป็นของไทย นายสุรเดชกล่าวด้วยว่า ในส่วนของรัฐบาลเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว ส่วนตัวตนคิดว่ารัฐบาลไม่มีความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศต่อไปได้แล้ว เพราะประชาชนไม่ไว้วางใจรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย จึงขอเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลเสียสละ ถ้าไม่ยุบสภาก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ แต่ต้องไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากพรรคปัจจุบันนี้ แต่ถ้ายังยื้อต่อไป ตนก็ขอเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว เพราะถ้าพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว ทุกอย่างก็จบ รัฐบาลไปต่อไม่ได้ เพราะปัจจุบันรัฐบาลมีเสียงปริ่มน้ำมาก ถ้ารัฐบาลไปไม่ได้ สเต็ปต่อไปก็ต้องยุบสภา หรืออาจจะเปลี่ยนขั้วอำนาจเลยก็ว่ากันไป แต่ก่อนอื่นรัฐบาลต้องเสียสละก่อน ไม่เสียสละไม่ได้ ไม่เช่นนั้น บ้านเมืองเราจะวุ่นวายทันที เพราะตอนนี้เป็นวิกฤตศรัทธาที่รุนแรงมาก ประชาชนไม่ศรัทธารัฐบาลชุดนี้แล้ว ดังนั้นก็ขอเรียกร้องไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลอื่น ๆ ที่ไม่มีพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทย ควรจะประชุมหารือกัน หรือจะตัดสินใจเฉพาะในส่วนของพรรคตัวเองก็ว่ากันไป ไม่เช่นนั้น บ้านเมืองเราจะไม่สงบ ส่วนตัวผมเชื่อว่าถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาล ปัญหาการสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะจบในเร็ววัน นายสุรเดชกล่าวต่อว่า รัฐบาลต้องไม่เป็นห่วงว่ายุบสภาในช่วงที่ประเทศกำลังมีสงครามจะไม่เป็นผลดี เพราะต่อให้รัฐบาลยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ โดยที่ยังเป็นรัฐบาลรักษาการ เพราะกระทรวงกลาโหมได้ใช้พรบบริหารจัดการด้านการทหาร โดยมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบสสดำเนินการแล้ว ดังนั้นทหารก็ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของเขาไป ส่วนรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศ ก็มีหน้าที่ในการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์สู้รบสงบโดยเร็ว ผู้สื่อข่าวถามว่าล่าสุดทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้เข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจา2ประเทศ เพื่อให้มีการหยุดยิง โดยมีการนำเรื่องของการเจรจาเรื่องของภาษี มาเป็นเงื่อนไขที่จะลดภาษีนำเข้าให้นั้น นายสุรเดชกล่าวว่า ส่วนตัวเห็นว่าเรื่องการสู้รบในขณะนี้มีผลกระทบทางด้านอธิปไตยของประเทศด้วย ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้บอกไปแล้วว่าเราอยากหยุดอยู่แล้ว และพร้อมที่จะเจรจาทวิภาคี แต่ฝ่ายกัมพูชาต้องหยุดรุกรานเราก่อน เพราะกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ดังนั้นก็ต้องหยุดก่อน ส่วนตัวผมเห็นว่าอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศต้องมาก่อน ส่วนเรื่องการค้าตามมาทีหลัง การที่สหรัฐต้องการที่จะเป็นคนช่วยไกล่เกลี่ย เราต้องมีจุดยืน และต้องยืนยันไปว่าเราไม่เคยไปล่วงละเมิดอธิปไตยของใคร แต่เราถูกรังแกก่อน เราจึงต้องปกป้อง เพราะฉะนั้นถ้าจะยุติการสู้รบก็ต้องมาตกลงกันใหม่ระหว่างสองประเทศ แต่ถ้ากัมพูชาไม่ยอม เราก็คงยอมไม่ได้ เพราะความสูญเสียอย่างมหาศาลเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งถ้าประธานาธิบดีจะใช้เงื่อนไขของภาษีตรงนี้มาเจรจา เราก็ต้องขอให้ทางสหรัฐยืดเวลาออกไปก่อน เพราะขณะนี้เรายังมีการสู้รบกันอยู่ สงครามยังไม่จบ อาจจะขอเลื่อนเดดไลน์จากวันที่ 1 สิงหาคมออกไปก่อน